ชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย กล่าวถวายอาลัย กล่าวเปิดงานตามลำดับค่ะ ขอเรียน
ประธานจุด ธูปเทียนบูชา พระรัตนตรัยนะครับ
นายเศรษฐชัยบุษบงปลัดอำเภอ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง พร้อมด้วยพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดศรีสะเกษทุกหมู่เหล่า และคณะผู้จัดโครงการสืบสานประเพณีวัฒนธรรม สายน้ำลุ่มน้ำห้วยทับทัน เชื่อมสัมพันธ์สุรินทร์ศรีสะเกษครั้งที่สิบ ขอน้อมถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยความโทมนัสและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทย ตลอดระยะเวลาที่ยาวนาน พระองค์ทรงเป็นดั่งแม่แห่งแผ่นดิน ผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาและพระปรีชาสามารถ ทรงอุทิศพระวรกาย พระสติปัญญา และพระราชหฤทัยในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ นานับประการ คู่พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อทำรงไว้ซึ่งความผาสุกและความมั่นคงแห่งชาติไทย กรณียกิจด้านศิลปาชีพ การส่งเสริมอาชีพของราษฎร การอนุรักษ์ผ้าไทย และการบำรุงทรัพยากรธรรมชาติ ล้วนเป็นมรดกอันล้ำค่า ที่พระองค์ได้ทรงสร้างไว้ด้วยพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกล และพระราชหฤทัยที่ทรงห่วงใยพระสงฆ์นิกรอย่างหาที่สุดมิได้ พระองค์ทรงเป็นดั่งแสงแห่งความดีงามที่ส่องนำใจปวงชนชาวไทยตราบนิรันดร์ แม้การเสด็จสวรรคตของพระองค์จะเป็นความสูญเสียอันใหญ่หลวง แต่พระราชจริยาวัตรอันงดงาม และพระราชกรณียกิจอันทรงคุณค่า จะยังคงสถิตอยู่ในใจของปวงข้าพุทธเจ้าตลอดไป ปวงข้าพุทธเจ้าขอถวายความอาลัยอย่างสุดซึ้ง ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพรให้ดวงพระวิญญาณใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทสู่สวรรคาลัย ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ท่านเศรษฐชัยบุษบง ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูงกระผมนายสุวรรณโสดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดีเซ ในนามคณะกรรมการจัดงานอย่างยิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันเรือยาว ขนาด สี่สิบ ฝีพายในโครงการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมสายน้ำลุ่มน้ำห้วยทับทันเชื่อมสัมพันธ์สุรินทร์ศรีสะเกษครั้งที่สิบในวันนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลดีเซ ร่วมกับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณและเครือข่ายลุ่มน้ำ ได้จัดงานประเพณีวัฒนธรรมสายน้ำลุ่มน้ำห้วยทับทันครั้งที่ สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้น ในวันนี้เป็นวันที่สี่ ของการจัดโครงการในครั้งนี้กิจขันเรือยาว สี่สิบ ฝีพายโดยมีเรือยาวทั้งสองฝากฝั่ง เข้าร่วมในการแข่งขันในครั้งนี้ประกอบไปด้วยเรือเทพนครไกลจากบ้านไกลเสนียดอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เรือสิงห์ตะวันนาวาอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษเรือพรพ่อภูดินจากวัดบ้านพึ่งอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษและ เรือนางคำแปลง ตำบลหนองแก้วอำเภอกันทรมจังหวัดศรีสะเกษโดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้มีดังนี้ หนึ่ง สร้างความสามัคคีเป็นการรวมพลังของคนในชุมชนและเป็นโอกาสให้หนุ่มสาวจากต่างถิ่นได้พบปะสังสรรค์กัน สอง อนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรม เป็นการรักษาและถ่ายทอดภูมิปัญญาและประเพณีดั้งเดิมของท้องถิ่นที่ผูกพันกับสายน้ำมายาวนาน สาม ส่งเสริมการท่องเที่ยว ช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวมายังท้องถิ่นทำให้เกิดรายได้และส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปไปอีกทางหนึ่งด้วย สี่ ส่งเสริมกิจกรรมเยาวชนเปิดโอกาสให้เยาวชนได้ร่วมกิจกรรมสร้างความภาคภูมิใจและห่างไกลจากยาเสพติด ห้า สะท้อนวิถีชีวิตเป็นการสะท้อนถึงความผูกพันของชีวิตคนกับลำน้ำห้วยทับทันซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของชุมชนมาแต่โบราณ หก ฟื้นฟูจิตใจในบางกรณีใช้เพื่อฟื้นฟูและเยียวยาจิตใจของผู้ที่ประสบภัยธรรมชาติ ในการจัดงานครั้งนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลดีเซได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากคณะกรรมการลุ่มน้ำห้วยทับทัน นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตลุ่มน้ำห้วยทับทันอำเภอรัตนบุรีอำเภอบึงบูรอำเภอเมืองจันทร์อำเภอห้วยทับทันและอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านคณะทูตวัฒนธรรมทั้งถิ่นสุรินทร์และศรีสะเกษในเขตลุ่มน้ำห้วยทับทันสองฝากฝั่ง โรงเรียนมัธยมคุราชวิทยาโรงเรียนเบญจคามวิทยาประชาสรรค์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลดีเซพนักงานข้าราชการ ตลอดจนพี่น้องประชาชนทั้งสองฝากฝั่งสุรินทร์และศรีสะเกษ ฝีพายของเรือแต่ละกลุ่มแต่ละทีมอีกด้วยเพื่อให้การจัดงานขององค์การบริหารส่วนตำบลดีเซสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้กับผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดงานประเพณีวัฒนธรรมสายน้ำการแข่งขันเรือยาวขนาด สี่สิบ ฝีพาย ขององค์การบริหารส่วนตำบลดีเซเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับผม
เรียนท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซ ท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับคณะกรรมการลุ่ม น้ำห้วยทับทัน กำนันผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าส่วนราชการ ในเขตลุ่มน้ำห้วยทับทันทั้งสองฝากฝั่งครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอีเซ ท่านประธานสภาสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนตำบลพนักงานข้าราชการและพี่น้องประชาชน ทั้งสองฝากฝั่งทุกท่านนะครับ กับผมนะครับได้รับมอบหมายจากท่าน นายอำเภอนะโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับให้มาทำหน้าที่ประธานในวันนี้นะครับก็ รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเกียรติในการ มาเป็นประธานในวันนี้นะครับสำหรับการเปิดการแข่งขันเรือยาว สี่สิบ ฝีพาย ประเพณีวัฒนธรรมสายน้ำลุ่มน้ำห้วยทับทัน เชื่อมสัมพันธ์สุรินทร์ศรีสะเกษครั้งที่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับของอบต.อีเซในวันนี้นะครับ ขอชื่นชมนะครับคณะผู้จัดงานนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซนะครับที่ได้ ตระหนักถึงการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณีอนุรักษ์แหล่งน้ำ สภาพแวดล้อมห้วยทับทันนะครับส่งเสริมให้เด็กเยาวชนประชาชน ตระหนักถึงคุณค่าและประโยชน์ของลำน้ำห้วยทับทัน ครับ และการจัดงานในวันนี้นะครับก็เป็นการส่งเสริมให้ชุมชนได้แสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคี และการเชื่อมสัมพันธ์ของจังหวัดสุรินทร์และก็จังหวัดศรีสะเกษนะครับ และที่ได้ฟังจากคำกล่าวรายงานนะครับเป็นกิจกรรมเชื่อมความสัมพันธ์ของคนลุ่มน้ำทั้งสองฝากฝั่งนะครับก็ ขอให้การจัดงานในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการนะครับ ชอบจริงๆตรงวัตถุประสงค์ข้อแรกนะครับได้หนุ่มสาวจากต่างถิ่นได้มาพบกันนะครับให้ <laughs> คงเป็นโอกาสอันดีมากนะครับก็ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วนะครับทางคณะผู้จัดงานก็ คงเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะครับเมื่อคืนก็มี หมอลำคณะใหญ่ก็ทราบข่าวว่าพี่น้องประชาชนก็ให้ความสนใจมาดูกันเยอะนะครับก็ ขอให้การจัดงานในวันนี้นะครับเป็นไปด้วยความ เรียบร้อยราบรื่นแล้วก็บรรลุวัตถุประสงค์นะครับ บัดนี้นะครับได้เวลาสมควรแล้วนะครับกับผมขอเปิดงานการแข่งขันเรือยาว สี่สิบ ฝีพายในโครงการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมสายน้ำ ลุ่มน้ำห้วยทับทันเชื่อมสัมพันธ์สุรินทร์ศรีสะเกษครั้งที่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขององค์การบริหารส่วนตำบลอีเซณ บัดนี้ครับ
ค่ะขอบคุณท่านเศรษฐชัยบุษบงนะคะปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองนะคะที่ท่านได้ให้เกียรตินะคะมาเป็นประธานเปิดพิธีการพิธีแข่งขันเรือยาว สี่สิบ ฝีพายนะคะขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันนะคะเวทีนะคะ อ่ะได้ค่ะได้อ่ะนั่งก็ได้ค่ะ อ่ะหาที่ลงค่ะ เก่งไหมคะ เก่งไหมคะ หนึ่งสองสามยิ้มค่ะ หนึ่งสองสามกดไลค์ค่ะ กดไลค์ หนึ่งสองสามอ่าชูกำปั้นนะคะหนึ่งสองสาม mini heart เลยค่ะ mini heart นะคะ หนึ่งสองสามค่ะ ขอบคุณค่ะ แดดแจ้งนะเห็นไหมบอกแล้วว่าถ้าพวกเราพร้อมนะคะ เราจะใช้เวลาในการเปิดไม่นานนะคะ ไม่ถึงห้านาทีนะคะ